ไอโยไฮนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้อยู่ในรายการ sunkung Channel นะ โอเคครับผม วันนี้อยู่ในเกมของ Plants versus. Zombies นะ ก็เป็นเวอร์ชันแรกนะ ตอนนี้ก็เราเดินทางมาอยู่ถึง ด่านกลางคืน <laughs> ด่านกลางคืนแล้วนะ โอเคก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะ ในด่านกลางคืน โอเค เลเวลหนึ่ง Night Play เลย ตอนนี้ผมปิดอินเทอร์เน็ตเล่นนะ เพราะว่าผมไม่อยากจะเจออะไรอะโฆษณานะ โอเค โอเค เขาก็บอกนะว่าในโหมดกลางคืนมันจะไม่มีแสงอาทิตย์หล่นลงมาแล้วนะ ก็ช่วงแรกเราก็ต้องเล่นแบบนี้ไปแล้วนะ เลือกอะไรมาก็ได้เอาจริงแล้วเราใช้แค่สี่ตัวบนเนี่ย แค่นั้นก็พอละ โอเค ตึงตึงลืมไปเลย ลืมเล่น ลืมสเต็ปเล่นเลยอะอ่ะกลางคืนถ้าเกิดเรายังไม่มีเห็ด เห็ดแสงแล้วก็จะ อ่าอะไรอะ ไม่ ไม่มีแสงอาทิตย์เล่นนะ เอาสามช่องนี่หว่า ลืม ลืมนิดนึงว่ามันยิงกี่ช่อง ช่วงกลางคืนมันก็จะช้าๆหน่อยนะ มันไม่ค่อยมีแสงอาทิตย์ เราจะชนะได้ด้วยเจ้าเห็ดศูนย์บาทนี่แหละขอตัวยิงไกลสักตัวนะ โอเค เอาไว้ตรงนี้ เผื่อซอมบี้มันขึ้นมาจากหลุมนะ นี่กันไว้เลยสามตัว จำไม่ได้นะว่าไอ้วันวันแรกที่เราเข้ามามันซอมบี้มันขึ้นออกมาจากหลุมเลยหรือเปล่า ตัวหน้าปัญหามาแล้ว ไอ้ตัวอ่านหนังสือพิมพ์ ต้องใช้สามตัว งานนี้สบาย เดินเข้ามาก็ตาย เรียบร้อย โอเค เราฟูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คิดว่าไม่น่าจะปลูกไอ้เจ้าพวกอะไรอะ สโนพี สโนเพีย อะไรสักอย่างนั่นแหละ เจ้าตัวน้ำแข็งทันนะ เนี่ย ขึ้น Final Wave ละอ้าว ขึ้นว่ะ ดีนะ กันไว้เรียบร้อยละ ไม่หมด สวยเลย อ่า เรียบร้อย ได้เงินแล้วจังหวะนี้ continue ไป โอ้โห เจ้าเห็ดนี่มันสามารถ อ่า อะไรเขาเรียกว่าอะไร ผลิตแสงอาทิตย์ได้ในช่วงเวลากลางคืนได้เร็วมากนะ ใครที่เคยเล่นก็จะรู้ๆกันอยู่นะ แต่ว่ามันจะผลิตในช่วงต้นเกมจะน้อยหน่อย แต่ช่วงกลางเกมแล้วมันจะโตขึ้น แล้วมันก็จะผลิตเท่ากับ ทานตะวัน เลยทีเดียว สองแถวเลยนะ ช่วงแรกๆจะเงียบหน่อยนะ เพราะว่า มันต้องใช้สมาธินิดนึงในการวางตัวนะ อุ๊ย อะไรอะ ล็อก เมนเมนู หน้าหนี เดี๋ยวค่อยออกไปดูแล้วกัน มันคืออะไร อ่า โตแล้ว มันก็จะผลิตเป็นดวงใหญ่ อ่า ประมาณนี้ อาจจะ ต้องวางกันไว้สินะ อ่า เราเริ่มจะฟูลทีมแล้ว เหลือแค่เจ้า ตัวยิงน้ำแข็ง เอาไว้ด้านหลังสุด คราวนี้เราก็จะ โอ พี มันขึ้นมาทุกๆ Final Wave เลยหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแค่ Final Wave สุดท้าย อันนี้จำไม่ได้ โอเค เวฟสุดท้าย เดี๋ยวเราจะรีบเล่นนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะอยากอยากได้ไอ อะไร เขาเรียกว่าอะไรไอกุญแจอะ กุญแจไว้ซื้อพืชขั้นขั้นสองอะ อยากได้ในส่วนของตรงนั้นนะ เพราะว่าตอนนี้เราเก็บเงินมาเยอะพอสมควรนะ ก็เก็บจากไอ้นั่นแหละโบนัสรายวัน ต้องดูโฆษณาในการเล่นแค่นั้นแหละ โอเค นี่เราเอาตัวระเบิดมาแก้ทางไอ้ตัวนี้แต่คงว่า ไม่น่าจะได้ใช้ ตายก่อนที่จะได้กินมั้งเนี่ย เรียบร้อยไม่ได้กิน ยิ่งเดินเข้าใกล้ ฝั่งเราเท่าไหร่มันก็จะยิ่งเจ็บมากขึ้นเท่านั้นนะ เราเปลี่ยนฝั่งนี้ให้ไป เป็นไอ้นี่เลยได้ เพราะว่ามันช้านะ ลืมเก็บเงิน มัวแต่ดูอ่าไอการรีโหลดของไอ้เจ้านี่ โอเคมา เริ่ม เริ่มแล้วเริ่มแล้ว โอเคโอเคอ่า นี่สิถึงจะ full team รู้สึกมันนานขึ้นนะ คลิปหนึ่งครึ่งชั่วโมงแน่ๆ โอเค Final Wave มาขึ้นมาเลย ระเบิดทิ้งไปแล้วกัน บูม ชักช้าลีลา เคเงินเราเจ็ดพันแล้ว เจ็ดพันห้ามั้งน่ะ อ้าว ปลดล็อกแล้วเหรอ โอเคได้มาหมื่น What the ต้องซื้อด่านเอาเองเหรอ Oh my god damn คือต้องหาไอ้นี่ด้วยนะ Oh my god โอ้โห คือต้องหากล่องเพื่อที่จะปลดล็อก โอ้ my god โอเค ไปต่อ เอาให้ถึงเลเวลห้านะ อ๋อ เพิ่มช่องนะ เพิ่มช่องทำไมอ่ะ ตอนนี้เราก็ยังไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ <laughs> โอ้ ระเบิด เอาอะไรไปอีกดี เอาเป็น อะไรดีอ่ะ เออ เอามาเถอะ <laughs> อะไรก็ได้ เราต้องการแค่ไอ้เจ้าตัวยิงระยะไกลแค่นั้นแหละ หนึ่ง สอง สาม วาง โอเค เราก็ต้องรีบปลูกไอ้เจ้าเห็ดแสงนะ วางข้างหลังหนึ่ง จำไม่ได้แล้วไอ้เจ้าช่องช่องที่สามเนี่ยมันยิงกี่ กี่ระยะนะ แต่ยิงไกลพอสมควร เราควรปลูกมันสองอันนะ อ่า เกมนี้มีเว็บเดียวน่าจะจบเร็วอยู่นิดนึง แต่ก็ดีแล้ว โอ้ มีเว็บเดียวแต่มันเอาตัวเก่งๆออกมาเร็วมาก โอ้ย พลาดอย่างแรง อื้อหือ พลาดมาก โอเคได้แล้ว โอเค เอาไปยื้อเวลาหน่อย มันเป็นตัวศูนย์บาทยังไงกันเราก็ยื้อได้อยู่ดี โอเค ได้แล้ว โอ้ my lord ต้องปลูกกลับคืนมาก่อน เห็ดผลิตแสงเรายัง ยังโตไม่ครบเลย จะจบเกมแล้ว ไม่น่าจะได้ปลูกไอตัวแถวหลังนะ ตัวยิงแถวหลังอะตัวต่อไปได้ตัวกินสุสานเนาะ โอ้โห พลาดอย่างแรง โอเค น่าจะชนะอย่าง easy แล้ว อ่า เรียบร้อย ไอ้สุสานเกะกะนี่เราเจอกัน ฮึมมีตัวระเบิดด้วย เอ้ย มีตัวไอ้วิ่งโดดด้วย อืม เอานี่ไปแล้วกัน โอ้ สุสานเริ่มเยอะขึ้น ขออภัยด้วยนะ ถ้าเกิดเสียง เสียงไก่มันเข้า มันโดน ไก่มันโดนอะไรไม่รู้นะ โอเค อาจจะไม่เข้าใน ในไมค์ก็ได้มั้ง แต่มันร้องดังมาก มันร้องดังมากจนผมได้ยินอะ ไก่ข้างบ้านนะ ไม่ใช่หรอก ไอ้สุสานเกะกะจังเลยนี่โอเค โอเค โอเค บวกไว้ด้านหน้าเลยละกัน เพราะว่ามัน ไอ้สุสานมันเกะกะ กลางคืนมันก็จะเริ่มปวดหัวกับการ ปลูกนิดนึงนะ เพราะ มันต้องดูเงินด้วยดู อะไรต่ออะไรด้วยนะ โอเค กินไปซะ เกะกะเหลือเกิน ในการกินแต่ละรอบก็จะ drop เหรียญออกมาสุ่มๆนะ บางทีอาจจะ drop เพชรออกมาเลยก็ได้ หรือไม่ก็พวก กล่องอะไรพวกนี้ แต่ drop เพชรจะดีมากเลย ได้เงินตั้งพันหนึ่ง โอ้ย มันเอาตัวเก่งๆมา ดันก่อนเลยอะ โอเค ได้เหรียญทองมา มีสองเว็บนะ เราไม่ต้องรีบก็ได้ แล้วค่อยๆกินไปไอ้พวกสุสาน เราปลูกพวกตัวยิงไกลสักหน่อยดีกว่า อย่างเงี้ยเราต้องกินสุสานข้างหน้าเรา อ่ะ กินไป ไอ้แถวหลังเนี่ย กินยากสุดละ เนี่ยต้องกินตอนประมาณ ช่วงมันไม่มีซอมบี้ออกมาอะไรประมาณนี้ ในช่วงเวลานี้ยังไม่ควรกินสุสานนะ มันเยอะเกินไป โอเค ข้างหลังตัวนี้ไม่มีตัวอะไรมา กินไปเลย กินไป ช่วงไม่มีซอมบี้เนี่ย กินไปเลย โอเค เงินเราเริ่มเยอะขึ้น เพราะว่า เห็ดผลิตแสงเรานั้นโตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห มันยังไม่ได้ทันได้กินเลย เห็ดเราก็ตายไปแล้ว เลือดเหลือน้อยขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ my gosh ปลูกเกือบเต็ม โอเค Final Wave แล้ว ต่อไปจะได้เล่นมินิเกมแล้ว โอ้โห คำเดียวหายเลย โอเค เราได้สมุด เขาเรียกอะไรอะ สารานุกรมเหรอ วิว อ่า ยังไม่ต้อง โบนัสเกม ไม่ เราจะเล่น นี่ ก็เป็นมินิเกมที่เล่นง่ายพอสมควรนะอันนี้ ทุบรอ เล่นในโทรศัพท์มันยังง่ายอยู่แล้วแหละ ถ้าเล่นในคอมมันต้องปวดหัวกับเมาส์หนูหน่อย เหมือน เหมือนเกมทุบตัวตุ่นอะ ทำไมไม่ดรอปแสงอาทิตย์เลย กดไม่ติด ย่า นี่แน่ นี่แน่ สังเกตหลุมอะ พอมันมีดินขึ้นมาก็ ทุบรอไปเลย โอเค ก็เป็นการเพิ่มตังค์ให้เราอย่างหนึ่งนะในการกิน สุสานอันนี้ ดันไป ไปสปอนหลุมข้างหน้าอีก อย่าสปอนข้างหน้านะ โอเค อุตส่าห์กินข้างหน้าไปหมดละ ไอ้แน่ โอ้โห นี่ไงสปอนมาเหรอ เหลือไว้ จะกินสุสานไม่ใช่หรอก แม่ ต้องเอาให้คุ้มนะ <laughs> โอเคนะ ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยนะ ห้าเลเวล อ่า เราได้ สารานุกรมมาแล้ว นี่ อ่า เราก็จะรู้ชื่อ ชื่อพืชแต่ละตัวนะว่ามันชื่ออะไรบ้าง โอเค แต่เราก็ไม่ได้สนใจมันหรอก เราก็เรียกภาษาของเรานั่นแหละ <laughs> โอเคนะ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าผม See you again next time ผม บายบายจ้า